มา lunch กินอาหารเที่ยงอยู่ Tanmak Lao นี่โซเฟอร์พามากินนะแซ่บบ่
แซ่บ
นี่ <laughs> นี่เพิ่นกินอิหยังก็ไข่แผ่น ไข่แผ่นเด้อ กับแจ่วบองบ่ได้เรื่องเด้อโซเฟอร์นี่เพิ่นพามา โฆษณาเพิ่นให้พร้อมบ่ <laughs> มา Luang Prabang แล้วก็โทรหาไผต้องการ ไปน้ำตกตาดไปถ้ำไปหยังต้องการรับส่งสนามบิน โซเฟอร์นายขาว เบอร์โทรแม่น 02022955981 อันนี้มากินแม่น ข้าวก่ำ แล้วก็ไข่แผ่น แจ่วบองตัวเนาะ
ไข่แผ่นแจ่วบอง
แดงๆคือมันนี่แล้วก็อันนี้ fresh spring roll ยอดิบ แต่ว่าเขาเจ้าเอิ้นหยังเกาะแหนมดิบหลวงพระบางแหนมดิบคนหลวงพระบางเขาเจ้าเอิ้น
แหนมดิบ
แล้วก็ ไส้อั่วหลวงพระบาง เด้อ มากินข้าวเด้อเด้มาไหมมากินข้าวเด้อ